านกินข้าวกับลุงโอ๋บาน
โอ้ยอย่าเพิ่งเห็นแมส
แบบแซ่บมันโอ้พี่น้องบานฮะ โอ้ยจิ้มสำรสปูหนึ่งพี่น้องปูหนึ่ง ไข่ทุกตัวเด้อพี่น้องไข่ทุกตัวเด้อ
แบบเกียร์ใช่ป่ะ
พอดีชาวบ้านมาขายให้ลุงโอ๋กันหนึ่งสู้ปีสู้น้อง อืม ลูกเมียมากินน้ำเขาว่าเขาอิ่มแล้ว ลุงโอ๋สิสัตว์ผู้เดียวตัวบาท อืม สดๆเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดแนวเด้ออยากให้มานั่งกินเป็นหมูลุงโอ๋หน่อย อืมใส่มือเด้ออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ มุมมามในยังหน่อย บ่ตันมันบ่แซ่บ ใส่มือมันจังแซ่บ เบิ่งเนื้อพี่น้องเบิ่งเนื้อ สดๆเลยเนาะนี่เนาะ แซ่บหลาย กำลังโซเหล่กับลูกอยู่หมู่ลูกมา
ไม่ทำ
มาเด้อไผ่เด้อมากินกับ ไอ้ทีเด้อไผ่เด้อ น้องๆทุกผู้ทุกคนมากินกับหนูเด้อผู้ใดหิวก็ได้
วันนี้
พอดีเศร้าบ้านไปหา
วันมันถูก
ลุงโอก็เลยซื้อมาโลละสามร้อยพี่น้องก็จะกินอยู่ดอกพี่น้อง บังเอิญจังหวะใดพอดีลุงโอว่าสิมา ย่างปลาดอกเออบ่ได้กินย่างปลาเลยหนึ่งปูกินก้อนบาทเลยบ่ได้กินย่างปลาสั่ง
แล้วเหลืออะไรบ้าง แม่หายแล้วจ้ะ ก็อยู่นั่น
อืมสดครับพี่น้อง น้องแง่หนึ่งไปจะกินบ่พี่น้องเบิ่งแง่หน้าตา <laughs> สุดยอด สองโลสั่นเหมือนบ่ผู้เดียวกันบ่มีผู้กินน้ำ อืม เอาหมดสองจานเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่งจานแรกเด้อพี่น้องสองจานแล้ว มันแซ่บหลาย หนึ่งปูสดๆกินกับน้ำจิ้มสามรสนี่บ้า ผู้ใดบ่ได้อยู่ใกล้ทะเลก็บ่ได้กินของจังซี่ดอกพี่น้อง นี่พอดีชาวบ้านไปหามาขายให้ก็เลยได้กิน อยู่ใกล้ทะเลก็ได้เปรียบแน่หน่อยนึง เขาเจ้าไปหามาปรับเขาเจ้ามาเลี้ยงมาขายให้เลย มีกุ้งพร้อมพอดีกุ้งลุงโอกับเพิ่งกินไปกุ้ง ลุงโอเพิ่งกินไปกุ้งกระดานมื้อนี้มื้อนี้กินปู มื้อวานนี่กินกุ้ง พอดีไม่ชาร์จแบตเบิดพี่น้อง ลุงโอก็เลยบ่ได้ใส่ไม้จริงๆลุงโอใส่ไม้ เสียงสิบ่ใครคมมาไหนพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ไม้ แบตเบิดลุงโอเริ่มชาร์จไป ของสดมันก็แซ่บก็บ่สดเนาะพี่น้องของสดเนื้อมันก็หวานหวาน กินง่ายเขียวก็บ่ค่อยดีดอกพี่น้อง มัก เขียวบ่ค่อยดีแต่มักแท้ มันสิบ่ท้องแตกก่อนซะบ่เนาะ อุ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ปุ่นพี่น้องเอ้ย มามา ยังทันเด้อพี่น้องยังตีตัวทันอยู่พี่น้อง มาหาลุงโอเอกมัยพัทยาเอกมัยยังตี ตีตัวทันอยู่พี่น้องมา ลุงโอสิกินถ่าจังน้อย มาฮอดพอดีลุงโอเพิ่งกินไปโลเดียวดอก อืม อืมจำบุ๋มรถเอาไว้พี่น้องเอ้ย อืมแซ่บหลาย ที่กินยากแน่เลยพี่น้องปูก็ได้ โอ้เขียวว่าใครปันใดกันเลยแต่ว่าของมากมาก เขาก็สิบ่เอาอีกแล้วสิกินกับเด่นละบาทพี่น้อง เพราะว่าเขากินมาจานสองจานเดียว กินกับเด่นบาท มาเด้อแม่ลำไผ่เด้อมาเด้อพ่อลุงโลดก็ได้มากินกับลุงโอเด้อแม่ลำไผ่เด้อ ปูหนึ่งแม่ลำไผ่ พ่อลุงโลดก็ได้มากินกับลุงโอเด้อ มักแท้พี่น้องเลยมักแท้
ทำไมไม่ไปแช่ ไม่
อืม สิบ่เหมือนสบพี่น้องผู้เดียวสองโลหมดพอพี่น้อง ลูกว่าสิบ่สัตว์เหมือนสบน
เนื้อหมูหรือเนื้อ
คุณ กองเอเรียอยู่พี่น้อง
เนื้อหรือหมู
ไม่เหมือนทานพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่ไม้มือเนี่ย ใส่โทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวมือนี้บ่ได้ใส่ไม้เลย เสียงอาจสิบ่ค่อยคมชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อเสียงก็ได้ว่าสิบ่ชัดเจนปานใดขอโทษขออภัยเนาะ โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง คันบ่อิ่มก็สิหมดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อคันถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ลุงโอเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกด ซับสไครบ์ลุงโอเนี่ยพี่น้อง ช่องจิ้มจุ่มนายโอ๋ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องจิ้มจุ่มนายโอ๋เนี่ยกด ซับสไครบ์ลุงโอเนี่ยครับสวัสดีครับ